สาววายหยุดก่อน นี่คือ 5 การ์ตูนวายที่พลาดแล้วจะเสียใจ เรื่องที่ 1 ชายาใบ้การ์ตูนแนวจีนย้อนยุคที่มาพร้อมกับความปวดตับกัดฟันข่มอารมณ์ เพราะเอาใจช่วยนายเอกที่สู้ชีวิตแบบสุดๆ เพราะนอกจากจะพูดไม่ได้แล้ว ยังต้องปลอมตัวเป็นหญิง เขาไปเป็นสนมของพระเอกอีกด้วย เรื่องราวการเอาชีวิตรอดในรั้ววังหลวง พร้อมกับความลับที่ห้ามแตกเด็ดขาด จึงเริ่มต้นขึ้น ซึ่งแม้ช่วงแรกอ่านไปอาจจะเกลียดพระเอกแบบอยากจิกหัว แต่เนื่องจากมีความหลัวอยู่เยอะ จึงทำให้อ่านไปอ่านมาก็แอบอมยิ้มไปกับคู่นี้ซะอย่างนั้น เรื่องที่ 2 โปรดลืมว่าเราไม่เคยรักกัน เรื่องราวของนิยามคำว่า เปย์จนหมดตัวหลัวก็ไม่รักของฉันจริง ที่เปย์เท่าไหร่ก็ได้แค่กาย แต่ไม่ได้ใจพระเอกของเราเสียที จนความสัมพันธ์เริ่มพังไม่เป็นท่า แต่ฟ้าดันถูกใจอยากให้คู่นี้ไปต่อ จึงเสกอุบัติเหตุรัก ลบความทรงจำเรื่องในอดีตของพระเอกที่เคยไม่รักไปจนหมด เมื่อนี้คือโอกาสแก้ตัวครั้งสุดท้ายของเขา ความสัมพันธ์หลังจากนี้เฉิงจิงจะใช้ไม้ไหนเพื่อมัดใจไม่ให้ชายที่เขารักจากไปอีก ใครชอบแนวนายเอกโอพระเอกมากๆ และพระเอกก็เริ่มทวีความโบขึ้นไปทุกตอนทุกตอน เรื่องนี้ห้ามพลาด เรื่องที่ 3 บทตัวร้ายช่างยากยิ่งนัก หากใครชอบแนวข้ามมิติมาอยู่ในนิยายที่ตัวเองเคยอ่าน เรื่องนี้แหละโดนแน่ๆ เพราะนายเอกของเราข้ามมิติมาอยู่ในร่างของฮ่องเต้ดวงจู ที่จะโดนพระเอกฆ่าตายในตอนจบ เขาจึงตัดสินใจใช้อำนาจทั้งหมดที่มี เขาช่วยเหลือพระเอกทันที เพื่อหวังว่าสักวันความแค้นของพระเอกจะหมดไป แต่เหมือนจะดูแลดีกันไปหน่อย จนทำให้อีกฝ่ายคิดว่าเป็นอย่างอื่น เรื่องที่ไม่คาดฝันจึงเกิดขึ้น เมื่อความแค้นของพระเอกดันเปลี่ยนเป็นความรักที่มีต่อเขาเสียอย่างนั้น เรียกได้ว่างานนี้นายเอกของเรามีงงแน่นอน เรื่องที่ 4 หนึ่งคำมั่นนิรันดร์เรื่องนี้จะสรุปให้ง่ายที่สุดเลยก็คือ หลังจากตอนที่ 2 เป็นต้นไป พระเอกของเราก็จะบ้อบ้อแล้วก็บ้ออย่างเดียวไม่เหลียวไปไหน เนื่องจากความผิดพลาดในอดีตที่ทำกับนายเอกไว้ ก่อนสิ้นลมเขาได้ให้คำสัญญากับนายเอกว่า หากชาติหน้ามีจริง จะขอดูแลนายเอกไปตลอดชีวิต เมื่อสำนึกผิดฟ้าก็พร้อมให้โอกาสทำให้เกิดปาฏิหาริย์ย้อนเวลา ให้เขากลับไปในคืนแรกที่ได้พบกับนายเอก ได้โอกาสง้อคนรักอีกครั้ง ใครชอบแนวพระเอกโบจัดๆ ไม่ต้องรอบิวนานหลายเดือน มามาอ่านเรื่องนี้เดี๋ยวนี้เลย เรื่องที่ 5 ปรมาจารย์ลัทธิมาร เรื่องนี้ดังทั้งนิยายและซีรีส์เวอร์ชันการ์ตูนก็ปังไม่แพ้กัน เมื่อวิญญาณของปรมาจารย์ลัทธิมารถูกดึงกลับมาอยู่ในร่างใหม่ เรื่องราวการสะสางปัญหาต่างๆที่ค้างคาจึงเริ่มต้นขึ้น ซึ่งนั่นไม่ใช่ประเด็น ประเด็นจะเริ่มเมื่อนายเอกเจอกับพระเอกแล้วต่างหากด้วยความที่มีความทรงจำร่วมกันมากมาย จนเรียกได้ว่าเป็นคนสนิทมาก ถึงปากจะบอกว่าเพื่อน แต่ใครเห็นใครก็รู้ว่า feel แฟนแน่ นอน ใครชอบแนวจีนโบราณ พระเอกมีความสุขุมเงียบขรึม ส่วนนายเอกมีความขี้เล่นขี้อ้อนแล้วก็ต้องไม่พลาด นี่เป็นแค่บางส่วนของการ์ตูนวายที่เรามี ยังมีอีกหลายเรื่องที่สนุกฟินไม่แพ้กันที่คุณได้อ่านบน WeComics แล้วมาจิ้นฟินไปด้วยกัน